อู่ซิง หมาวิคุณ เจ้ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานยิ่งกว่าเดรัจฉาน ทั้งยังเป็นกากเดนยิ่งกว่ากากเดน การจะทำให้เจ้ากลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นไปไม่ได้ ท่านผู้นำตระกูลหลี่คราวนี้รู้หรือยังถึงตัวตนแท้จริงของน้องชายท่าน ข้า ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กแหละขอเจ้าคงมีเคล็ดวิชาบางอย่างที่สามารถหลบหูหลบตาของข้าได้ แต่ในเมื่อเจ้าปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว เจ้าก็จะไม่มีทางหนีไปจากเงื้อมมือของข้าได้ หนี เหตุใดข้าต้องหนีในเมื่อข้าอยู่ต่อหน้าคนที่ข้าสามารถสังหารได้อย่างง่ายดาย เมื่อเป็นเช่นนี้ข้ามีความจำเป็นใดที่ต้องหนีอีกเล่า ด้วยระดับพลังของเจ้าจะทำอะไรข้าได้ คุณมาได้หน้าไม่อายจริงๆ อืม ลีซานเจ้าไม่ต้องถามว่าเรื่องทั้งหมดเป็นมายังไงกันแน่ อืม อะไรกัน เจ้าเด็กแหละขอเลิกแสดงเล่ห์กลได้แล้ว หากเจ้าอยากตายนะข้าจะทำให้มันเป็นจริงเอง แย่แล้ว นั่นคือเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เคล็ดวิชาเสือดาบบินพิโรธ หืม สวรรค์นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผู้มีพระคุณอู่ซิงท่านทำได้อย่างไร เจ้า เจ้า เจ้าใช้วิธีการใดกันแน่ เจ้าไม่รู้งั้นเหรอข้าก็นึกว่าเจ้าฉลาด ที่แท้ก็แค่คนโง่เขลาคนหนึ่งเท่านั้น สร้างเป็นค่ายกลที่ทรงพลังยิ่งนัก เจ้าสามารถควบคุมมันได้อย่างไรกัน เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าบอกแล้วว่าเจ้าเป็นคนโง่ แล้วเจ้าก็โง่ของแท้ เจ้ายังไม่เห็นอีกเหรอว่ามันเป็นกุญแจที่ให้พลังกับข้าในการควบคุมค่ายกลนี้ เจ้าคนหน้าไม่อายกล้าใช้สิ่งที่บรรพชนของตระกูลหมาทิ้งไว้ในการต่อสู้กับข้า หน้าไม่อายเจ้ามีสิทธิ์ด่าคนอื่นว่าหน้าไม่อายด้วยหรือ ข้าจะบอกตามตรงสาเหตุที่ข้าสามารถควบคุมค่ายกลนี้ได้ก็ต้องขอบคุณเจ้าเช่นกัน หากไม่ใช่เพราะความโอหังของเจ้า ผู้อาวุโสหงเซี่ยงคงไม่บอกวิธีการควบคุมค่ายกลนี้กับข้า จงตายไปซะ วันนี้ข้าจะลบล้างตัวตนที่น่ารังเกียจของเจ้าแทนบรรพชนของเจ้าเอง อ้า แย่แล้วรีบหนีแล้วเข้า แม้แต่ท่านผู้นำตระกูลยังถูกมันสังหารจนตาย แล้วพวกเราจะอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้เช่นไรกัน จงฟังคำสั่งของข้า ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป แต่ว่ามีเพียงเจ้าสองคนที่ห้ามออกไปไหน เพราะสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดคือ การทรยศหักหลังพวกพ้อง ดังนั้นพวกเจ้าสมควรตาย ไม่ต้องกลัวมัน มันอยู่เพียงระดับเหนือยุทธห้องที่แปดเท่านั้น หากลากมันออกจากค่ายกลนี้ได้ การจัดการกับมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงแค่พวกเราร่วมมือกันเท่านั้น เจ้าดูถูกพลังของข้ามากไปแล้ว แม้ข้าจะอยู่ในระดับเหนือยุทธห้องที่แปด แต่เจ้าก็ไม่คู่ควรที่จะปรับมือกับข้า อาเจ้าเด็กหละขอข้าจะฆ่าเจ้า หากเจ้าอยากตายนะข้าจะมอบมันให้กับเจ้าเดี๋ยวนี้